สวัสดีครับผมพบกับดร.ศิรภพนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาที่ นาแล้วก็มาดูแปลงเกษตรนะครับ ที่ปลูก เอาไว้ก็คือตอนนี้ก็คือ มาถึงที่ ข้าวโพดนะครับ แล้วก็มี ผักมีแตงกวา มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่ง มีกล้วยนะครับมะละกอต่างๆสภาพอากาศวันนี้นะครับวันที่เก้ากันยายนพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับรู้สึกว่าอากาศก็ ปกคลุมไปด้วยเมฆฝนนะครับเมฆมาอีกแล้ว เพราะช่วงนี้นั้นเป็นช่วงของ พายุเข้านะครับเมื่อวานนี้ก็ตก นะครับ วันนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วนี่เมฆฝนนะครับเริ่มมาอีกแล้ว นะครับก็ มาเดินดู ผลผลิตนะครับ ผักต่างๆที่โคกหนองนาไร่นา อมตะของดร.โมเดลนะครับ ซึ่งก็ดูว่าเราปลูกอะไรไปบ้างบ้างแล้วเป็นผลผลิต ตรงนี้ก็ถ้ามองดูไปด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนา ซึ่งได้ หว่านข้าวหอมมะลิเอาไว้นะครับนู้นก็มีต้น ปลูกต้นกล้วยนะครับ อยู่ปลายนา เป็นพันธุ์มะลิอ่องกล้วยน้ำว้านะครับอ้อมนา นะครับแล้วก็สลับด้วยต้นหมากแล้วก็ต้น ยางนาสักทองแล้วก็มะฮอกกานี นะครับได้ลงเอาไว้นะประมาณสักสองสามปีก็คงจะเห็นยืนต้นเยอะนะครับมีสองฝั่งนะครับเนี่ย มีสองฝั่งฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกด้วย นะครับแล้วก็ฝั่งทิศตะวันตกที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ นู้นก็ถนน ชลประทานนะครับ มีคลองชลประทานแล้วก็เป็นถนนของรปช ทางหลวงชนบทจากพิมาย มาบ้านดงใหญ่บ้านสลามะกอกไปได้ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีทางแยกอยู่ตรงคลองสามเขาเรียกว่าคลองสาม แยกไปเพื่อที่จะเลี้ยวไปที่อำเภอโนนแดงได้นะครับโดยไม่ต้อง เดินทางไปที่ตลาดแคถนนก็ดีนะครับของ ทางหลวงชนบทนะครับเขาก็ปรับปรุงต่างๆผมเดินดู ต้นไม้ต่างๆก็รู้สึกจะชื่นใจนะครับเพราะว่าฝนเทลงมานะครับข้าวก็หอมมะลิ มันก็อาจจะมีเหลืองบ้างเขียวบ้างปกตินะครับเพราะว่า หอมมะลิเนี่ย เราจะบำรุงมากไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเห็นว่า ใบเหลืองๆต่างๆเนี่ยเราจะไปคิดว่ามัน จะตายนะครับมันจะตายไม่ได้นะครับถ้าบำรุงเยอะมันอาจจะทำให้เกิดผลผลิตเสียหายได้ นะครับ ตรงนี้ก็เคยปลูกพริกเอาไว้นะครับก็จะเตรียมที่ปลูกพริกตรงนี้อีก นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาพริกขึ้นราคาดี นะครับก็ มีอะไรก็ปลูกไว้รับประทานหมดนะครับเพราะว่า ความสุขของเราที่จะ มีอยู่มีกินพอเพียง พอดีนะครับพอร่มเย็นต่างๆก็ปลูกเอาไว้ การปลูกต้นไม้นี่ก็ยึดแนวนะครับ ศาสตร์พระราชา พ่อหลวงของเราคือรัชกาลที่เก้า ไม้ห้าระดับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินได้นะครับ สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินได้ นะพอดีพอเพียงพออยู่พอร่มเย็น ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็เอามาบูรณาการเอามาใช้ในสถานที่จริง เสร็จแล้วก็จะเกิดผลผลิตหรือจะเกิดผล นะการปลูกต้นไม้ก็ถือว่ารักธรรมชาติรักโลกนะในสภาวะ ยุคอย่างนี้เนี่ยโลกมันร้อนนะครับ ป่าไม้เราก็โดนทำลายไปเยอะนะครับ ส่วนการปลูกต้นไม้ก็ถือว่าเป็นการช่วยนะครับ คืนถิ่นสู่ธรรมชาติต่างๆนะครับ นี่ก็กะเพรานะครับนี่กะเพรา ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นต้นพยอมนะครับต้นพยอม ปลูกหลายเดือนแล้วครับ แต่ว่าก็ตามอัตภาพของเขาละนะ ก็คงจะ ติดแล้วแหละแต่ว่ายัง ยังไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระนะครับที่ขุดสระขุดบ่อเอาไว้นะครับ เผื่อคราวหน้าเราจะได้เลี้ยงปลาเลี้ยง ปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดนะครับนะ วางโครงการเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใบกะเพราและต้นแคนะครับแคบ้านนะแล้วก็มีต้นกล้วยสลับไป ครับผมวันนี้ก็คงจะรายงานสภาพอากาศต่างๆเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนช่วงนี้เป็นช่วงของพายุเข้าก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของอุทกภัยหรือ น้ำที่มันมาแล้วก็ต้องเตรียมตัวต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้อง เตรียมรับมือกับพายุเห็นว่าพายุเข้านะครับช่วงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ก็คงจะรายงานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ดร.ศิรภพสวนดง นะครับโคกหนองนาไร่นาอมตะดร.โมเดลก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม